โคมไฟหัวเสาอ่ะ เวลาไปตั้งก็ไปตั้งเลย แล้วก็ใส่โหลดแขวน
อืม
โหลดตะเกียบแขวน หรือว่าถ้ามีโคมอยู่แล้วก็เอาไปขอบได้เลย
อืม น้ำกรด อ๋อ
รสเกลือ ค่ะร้านจอมเป็นสีทราย ค่ะร้านมันจะเป็นขาวแดง
อืม
นั่นก็ลางเลย เกลือจ้ะ ผสมน้ำ ซื้อที่อยู่ร้านค้า
ใส่ใส่ทำไมกรดเกลือ
ซื้อที่นี่เลย
อืม
มันครับครับ
เขามีร้านที่
ให้มันกัด อืม
อุปกรณ์ทำ
วันนี้เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขณะนี้กำลังเที่ยวชม หมู่บ้านหนองสโหน จังหวัดนครราชสีมา เป็นหมู่บ้านปั้นดินหินทราย ส่งออกทั่วประเทศเลย
ขายขายเนี่ยแหละ
เนี่ยผมเป็นคน
ขายหมูก็ได้กำไรดี
อ๋อ อ๋ออ๋อ เป็นเป็น เป็นสะใภ้เหรอหรือเป็นอา
ขายหมู
ของไม่เยอะหรอกมั้งครับเนาะ
เอาก็จัดให้ดีๆหน่อยเผื่อมันจะได้ซื้อ
ครับบอสผมคิดแล้ว
จะไปซื้อต้นไม้ด้วย
ยังไม่นั่นดิ
อืม
จะไปซื้อต้นไม้นะ
ต้นไม้มันอยู่ทางไหนนะไอ้ที่เขาขายไหม
ไหนค่ะ
อยู่ทาง
นี่ฟ้าใสจ้ะ
ทาง
เขาโคราช
ที่ที่ที่ไม่ลาดกว้าง
ที่ที่เป็นกำแพงลายๆนั่นใช่ไหมเออนั่นแหละว่าเพราะว่าผ่านมาเห็นอยู่
ครับ
ขายหลัง เขาชื่อฟ้าใสจ้ะ
แต่ไปทางเดียวมันจะอยู่ฝั่งไทย
อืม
แล้วเขาในตัวเมืองนะ
อืม
ก็ได้ไปละเดียว
จ้ะ
นี่นี่เอาของดอกนึงเนี่ย เพื่อความเดียวกันก็ได้
นี่ก็คือกันนี่ดอกเดียวอันนี้ที่อยู่แล้วด้วย
คนละป้าย
ยังไม่พอทิปนี่ก็ยังไม่พอทิป เอาหนึ่งห้าเอานี่ห้าเนาะ แล้วเลือกมาให้ดอกค่ะ อันนี้ก็นี่นะยังไม่พอห้า แล้วสีแดงสีแดงสีขาวค่ะ เนาะ ว่าไง อัน